สวัสดีคุณผู้ชมคุณผู้ฟัง Sportbar News ค่ะวันนี้มาอัปเดตโปรแกรมการแข่งขันฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษฤดูกาล 2022-2023 ในสัปดาห์ที่ 27 ค่ะสำหรับการแข่งขันในคืนวันเสาร์ที่ 11 มีนาคม 2566 เวลา 19:30 น.บอร์นมัธพบลิเวอร์พูลถ่ายทอดสดทางช่อง True Sport 1 และ True Sport 2 ส่วนเวลา 22 นาฬิกาค่ะ ท็อตแนมฮอตสเปอร์พบนอตติงแฮมฟอเรสต์ถ่ายทอดสดทางช่อง True Sport 1 และ True Sport 2 ส่วนเลสเตอร์ซิตี้และเชลซีถ่ายทอดสดทางช่อง True HD 3 ลีดยูไนเต็ดพบไบรตันแอนด์โฮฟอัลเบียนถ่ายทอดสดทางช่อง True HD 6 เอเวอร์ตันพบเบรนท์ฟอร์ดถ่ายทอดสดทางช่อง True HD 8 และ ID Station ช่อง 894 ส่วนเวลา 0:30 น.ค่ะคริสตัลพาเลซพบแมนเชสเตอร์ซิตี้ถ่ายทอดสดทางช่อง True Sport 1 และ True Sport 2 ค่ะส่วนโปรแกรมการแข่งขันในวันอาทิตย์ที่ 12 มีนาคม 2566 เวลา 21 นาฬิกาฟูแล่มพบอาร์เซนอลถ่ายทอดสดทางช่อง True Sport 1 และ True Sport 2 แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดพบเซาท์แฮมป์ตันถ่ายทอดสดทางช่อง True HD 3 เวสต์แฮมยูไนเต็ดพบแอสตันวิลล่าถ่ายทอดสดทางช่อง True HD 6 และ ID Station ช่อง 894 และคู่ปิดท้ายเวลา 23:30 น.นิวคาสเซิลยูไนเต็ดพบวูฟแฮมป์ตันวันเดอเรอร์ถ่ายทอดสดทางช่อง True Sport 1 และ True Sport 2 ค่ะและนี่ก็เป็นทั้งหมดของโปรแกรมการแข่งขันฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษฤดูกาล 2022-2023 ในสัปดาห์ที่ 27 ที่ Sportbar News จะมาอัปเดตและนำมาฝากให้กับคุณผู้ชมคุณผู้ฟังในวันนี้ค่ะ